การ จัดกระบวนการเรียนรู้ ภายใต้โครงการอารยเกษตร สืบสานรักษาต่อยอด ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ก็ถือเป็นงานใหม่นะครับเป็น งานที่ เป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระเจ้าอยู่หัว เป็นอย่างยิ่งที่ได้พระราชทาน คำศักดิ์สิทธิ์คำที่มีคุณค่า บ้านเราเนี่ยเป็นเมืองที่มี วัฒนธรรมที่เป็นอารยะมานานแล้วก็ เป็นโชคดีที่พระเจ้าอยู่หัวได้ทรง ให้ความสำคัญกับคำว่าอารยะ เกษตรก็คือประเทศ อารยะเกษตร ก็คือประเทศเรามีอารยะ ซึ่งก็แน่นอนก็ต้องเริ่มที่ใจเริ่มที่คนเนี้ยก่อน ความเป็นอารยะจะเกิดไม่ได้เลยก็ต้องเริ่มที่คนเพราะฉะนั้น การศึกษาให้คนเป็นอารยะ เป็นคนที่มีอารยะ และคนที่มีอารยะก็จะไปทำสิ่งที่เหมาะสมที่สุดในยุคนี้ ยุคนี้พระองค์ท่านตรัสว่าในสภาวะโลกที่กำลังอดอยากหิวโหยโลกที่กำลัง ไปไหนไม่ได้โลกกำลังที่เผชิญกับ โรคระบาดอยู่ขณะนี้การเดินทางการกิจกรรมทางเศรษฐกิจอะไรไม่มีการหาเงินหาทองเป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะฉะนั้น การมีอาหารการกิน การมียาสมุนไพรการความสามารถในการพึ่งตนเองได้ซึ่งแน่นอนครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้ทรงทำตัวอย่างไว้ให้ดูถึง70 ปี ถึง 4,700 กว่า โครงการ ถ้านับเป็นตัวกิจกรรม ก็ถือว่าไม่น้อยกว่า 47,000 case study สำหรับเราที่จะหยิบเอามาเป็นเพื่อการจัดการศึกษาได้ นั้นการ ศึกษาเพื่อการพัฒนามนุษย์ให้ ดูแลแผ่นดินของเราให้เป็นเมืองอารยะนั้นเนี่ย ก็มีความสำคัญที่ต้องเริ่มจากทำความเข้าใจต้องเรียกว่ามีสัมมาทิฏฐิซะก่อนในการจัดการศึกษาหรือเรามี mindset ให้ถูกต้องซะก่อนซึ่งแน่นอนทั้งโลกเนี่ยเขาจำนนเขายกย่อง เขายืนยันแล้วว่า ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้นเป็นปรัชญาของการพัฒนามนุษย์ สำเร็จสูงสุดในโลกและโลกก็กำหนดเป้าหมายชัดเจน ว่า ยุคนี้เป็นยุคที่ ทุกประเทศในโลกต้องเป็น partnership กันเพื่อจะบรรลุเป้า 16 ข้อของ SDG Partnership คือข้อที่ 17 เพื่อให้บรรลุเป้า 16 ข้อตั้งแต่ลดความยากจนลงไป ตั้งแต่หยุดความอดอยากหิวโหยให้เหลือศูนย์ให้ได้ Zero Hunger หรือแม้แต่ การดูแลโลกใบนี้เรื่อง climate change เรื่องความเท่าเทียมของเพศหญิงเพศชาย ทุกอย่างบนโลกใบนี้มันจะอยู่รอดได้อยู่ที่มนุษย์ นั้นการศึกษาในวันนี้นะจึงมีความจำเป็นต้องพัฒนาคนของเราทั้งประเทศเรามีโรงเรียนถึง 35,000 5-6,000 โรงเรียน นะก็จะต้อง ทำอย่างไรก็ได้ให้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้วิถีอารยธรรมของไทยนี่ยังคงมีคุณค่าอยู่ ก็นี่ก็เป็นเรื่องที่ ทุกคนซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณได้พระราชทานโครงการอารยเกษตรโคกหนองนาขึ้นมา ทีนี้เราจะทำการศึกษาให้เกิดเป็นอารยเกษตร เป็นเมืองอารยะนะให้เป็นแผ่นดินอารยะ ให้คนในประเทศนี้ ไม่อดอยากหิวโหยนะให้คนในประเทศนี้ลดความยากจนลงไปให้คนในประเทศนี้อยู่กันอย่างมีความสงบสุขนั้น ก็ต้องเริ่มจากมีสัมมาทิฏฐิ4ข้อนี้ก่อน จะเรียกว่าหลักคิด4ประการ คือถ้าเราคิดแบบ จะสอนให้เด็กเก่งแล้วก็ทิ้งพ่อทิ้งแม่ทิ้งบ้านทิ้งครอบครัวทิ้งจังหวัดของตัวเองแม้แต่ทิ้งประเทศตัวเองไปรับใช้แลกกับเงินตกลงชีวิต เป็นไปเพื่อการแสวงหากำไรเป็นแสวงหาเงิน นะอันนี้เป็นหายนะเกษตร นะไม่ใช่อารยะ นะก็ต้องสร้างความกตัญญูให้กับมนุษย์ของเรา คนของเราต้องกตัญญู เหมือนกับที่ใน ระดับรัฐธรรมนูญเรียกว่ากฎหมายสูงสุดของประเทศได้เขียนเอาไว้เลยครับในมาตรา 54 ชัดเจนมากเลยครับ ว่าการพัฒนามนุษย์นั้นเนี่ยการศึกษานั้นจำเป็นต้องให้การศึกษาตั้งแต่ระดับอยู่ในครรภ์มารดาจนถึงเชิงตะกอนทุกช่วงอายุเรียกว่าการศึกษาตลอดชีวิต และก็เป็นภารกิจของทุกคนไม่ใช่ของโรงเรียนเท่านั้นเป็นภารกิจของทุกคนต้องช่วยกันพ่อแม่ก็ต้องช่วยกันชุมชนก็ต้องช่วยกันวัดโรงเรียนทุกคนต้องมาช่วยกันนี่คือความชัดเจนในข้อ ที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา 54 ชัดเจนมาก แล้วก็มุ่งเป้าหมายสู่การพัฒนาคนให้เป็นคนดี มีวินัย ภูมิใจที่เกิดมาบนแผ่นดินนี้ภูมิใจในชาติของเรา และก็ข้อ2แล้วล่ะ ทุกคนจะต้องเชี่ยวชาญตามความถนัดของตน ซึ่งแน่นอนในอดีตเราอาจจะใช้คำว่า child center แปลว่าเด็กถนัดอะไร เขาเชี่ยวชาญเรื่องอะไรเขาควรจะพัฒนาเรื่องอะไรที่เหมาะสมกับเขาเขาควรจะเป็นคนเลือกเรียกว่าเด็กเป็นศูนย์กลางของการศึกษานั่นเองที่เรียกว่า child center แต่ว่าในกฎหมายมหาชน หมายรัฐธรรมนูญนั้นได้เขียนไว้อย่างชัดเจนว่า ให้เชี่ยวชาญตามความถนัดของตนของเด็กแต่ละคนอย่าไปบังคับให้เก่งทุกเรื่องมันเป็นไปไม่ได้ นี่คือข้อที่2สรุปโดยย่อข้อที่3เนี่ย เขาต้องกตัญญูกตเวที แต่ว่านัก กฎหมายมหาชนไปเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญชัดเจนกว่า ก็คือไปเขียนว่ารับผิดชอบต่อครอบครัวชุมชนสังคมและประเทศชาตินั่นก็แปลว่ากตัญญูนั่นแหละเป็นภาษาพระ แต่ว่าภาษากฎหมายมหาชนก็ใช้คำว่ารับผิดชอบต่อครอบครัวชุมชนสังคมและประเทศชาติ ทีนี้คนจะเป็นเช่นนี้ได้ นะแน่นอนอยู่ที่การจัดกระบวนการศึกษาตั้งแต่ ยังเล็กที่สุดซึ่งแน่นอนการจัดการศึกษาตั้งแต่ยังเด็กนั้นเนี่ย เรียกว่าไม้อ่อนดัดง่ายต้นทุนต่ำแต่ให้ผลผลิตสูงมากการจัดการศึกษาแบบนี้งานวิจัยทั้งโลกยืนยันว่าเราดูแลตั้งแต่เล็กๆนั้นเนี่ย ใช้ทุนใช้กำลังคนใช้กำลังงบประมาณใช้ น้อยแต่ผลผลิตในการพัฒนามนุษย์นั้นสูง ก็ต้องเริ่มจากเล็กไปจนถึงแม้แต่สังคมโลกเป็นคนที่สูงวัยก็จำเป็นครับแม้คนสูงวัยแล้วก็ต้องไม่ปล่อยให้หลงทางก็ต้องพากันเดินให้ตรงแนวทางให้ได้เพราะฉะนั้นหลักคิด4ประการที่จะทำแนวทางหรือจะทำเรียกว่ากำหนดเป้าหมายนะทิศทางของการศึกษาอย่างถูกต้อง เรื่องที่หนึ่งเราต้องรู้สถานการณ์ณปัจจุบันเสียก่อน นะว่าสถานการณ์ณวันนี้เราควรจะทำอะไรที่เหมาะสมกับวันนี้ให้รู้ปัญหารู้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในโลกก็อาจจะมีศัพท์ใช้กันหลายหลายคำเช่น phenomenon based learning problem based learning เราก็เอาปัญหาจริงๆที่กำลังเกิดขึ้นในชุมชนของเราเกิดขึ้นชุมชนรอบประเทศชาติของเราเอามาตั้งแล้วก็จัดการศึกษาเพื่อจะแก้ปัญหาในชุมชนของเราให้ได้ โลกทุกวันนี้เกิดปัญหาเรื่องอะไรเขาก็เอาสิ่งนั้นเนี่ยมาจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคนไปแก้ปัญหาของโลก นี่การศึกษาสากลทั่วไปเขาก็ทำกันอย่างนี้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้น PBL จึงเป็นงานใหญ่ นั้นเราจะต้องรู้สถานการณ์รู้ปรากฏการณ์จริงๆเสียก่อนนี่คือเรื่องที่หนึ่ง ว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้น กับ รอบๆโรงเรียนของเรา นะเราอาจจะอยู่บนดอยหรือเราอาจจะอยู่ริมทะเลแน่นอนสถานการณ์ที่เกิดขึ้นริมทะเลกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบนดอยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดฉะเชิงเทราใน EEC สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในกรุงเทพไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นทุกโรงเรียนต้อง กำหนดหลักสูตรของตัวเองจากปัญหาของท้องถิ่นตัวเองและก็ต้องรู้ปัญหาของประเทศด้วยนะรู้ปัญหาของโลกด้วยเพราะมันสัมพันธ์กัน นี่คือประเด็นสำคัญ รู้สถานการณ์นี้เป็นเรื่องที่หนึ่งจำเป็นอย่างยิ่งเราจะเอาสถานการณ์เอาปัญหาเนี่ยมาตั้งแล้วจัดกระบวนการเรียนรู้ เรื่องที่สองเนี่ยเราต้องรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงวันนี้เรายอมรับแล้วว่าปรัชญาเศรษฐกิจการค้าเสรี แข่งขันกันรุนแรงนำไปสู่สงครามชัดเจนมาก ปรัชญาสังคมนิยมก็นำไปสู่สงคราม เพราะฉะนั้นโลกจะสงบสุขต้องยึด การพัฒนาภายใต้ปรัชญาที่ได้รับรางวัลสูงสุดของโลกก็คือปรัชญาการพัฒนามนุษย์เช่นเศรษฐกิจพอเพียงให้เราต้องเข้าใจ ต้องเข้าถึง ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างลึกซึ้งแน่นอนจากการดูสิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวทำ จากการฟังสิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวพูด ตรัส และก็อ่านในสิ่งที่พระองค์ท่านทรงเขียนออกมาจริงๆหนังสือที่ทรงเขียนออกมาแล้วใช้เป็นไบเบิลได้อย่างชัดเจนคือหนังสือพระมหาชนกครับ หนังสืออื่นๆส่วนใหญ่คนอื่นเขียน แล้วคาดการณ์ว่าท่านคิดอย่างนั้นท่านคิดอย่างนี้อันนั้นเป็นส่วนประกอบอย่าใช้อันนั้นเป็นหลักไม่ได้นะครับ ต้องใช้สิ่งที่ท่านพูดสิ่งที่ท่านทำและสิ่งที่ท่านเขียนเองเป็นหลักจึงจะเข้าใจ สิ่งที่ท่านทรงคิด และก็ทรงทำอันนี้คือเรื่องใหญ่นะครับ เรื่องที่สามเราจะต้องรู้วิธีคิดว่า แล้วหลักคิดเศรษฐกิจพอเพียงหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ทรงคิดนั้น เราจะแปลงไปสู่การปฏิบัติมีอย่างเป็นขั้นเป็นตอนมีอะไรบ้างอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะ ไม่ได้เปรียบเทียบแบบฝรั่งเปรียบเทียบฝรั่งเนี่ยการพัฒนาประเทศนะ ก็จะเปรียบเทียบกับเครื่องบินเป็น5ขั้นตอนในการสร้างความเจริญนั้นฝรั่งเป็นคนคิดเรา ไปเอาหลักคิดของฝรั่งเนี่ยมาเขียนแบบมาเขียนการออกแบบการพัฒนาประเทศแล้วไปเขียนแผนชาติ ผมเองเคยทำงานบทบาทในการเขียนแผนชาติโดยเอาหลักคิดของฝรั่งนั่นน่ะมาใช้มาก่อนในอดีต แต่พระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ย นำหลักคิดในการสร้างบ้านการออกแบบสร้างบ้านเป็นคนละเรื่องกันการออกแบบขับเครื่องบินขึ้นไปทะยานขึ้นไปติดลมบนแล้วสร้างความมั่งคั่ง นะแบบที่ฝรั่งคิด นะครับ การสร้างบ้านนี่คือต้องวางพื้นฐานให้มั่นคงเสียก่อนทำให้คนมีอยู่มีกินมีใช้ทั้งประเทศเสียก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยสร้างค่อยเสริมเศรษฐกิจในขั้นต่อไปให้เจริญก้าวหน้าขึ้นอันนี้คือหลัก สำคัญที่สุดที่จะ เป็นขั้นเป็นตอนการทำงานต้องทำเป็นขั้นเป็นตอนนี่คือเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาประเทศทำอย่างนี้ประเทศเราจะมีความมั่นคงเกิดโควิดขึ้นก็กระเทือนน้อย เกิดภัยแล้งเราก็กระเทือนน้อยเกิดน้ำท่วมเกิดสงครามเราก็กระเทือนน้อยกว่าคนอื่นนี่คือเรื่องที่ทรงเตือนไว้โดยตลอดนะครับก็อยากที่ จะต้องทำความเข้าใจขั้นตอนการปฏิบัติ การแปลงสู่การปฏิบัตินะไม่ใช่ท่องปรัชญาแล้วจากปรัชญาความพอประมาณความมีเหตุมีผลและความมีภูมิคุ้มกันและเอา3อย่างนี้กระโดดสู่การปฏิบัติเลยก็จะงงในทางปฏิบัติคนก็ไม่เข้าใจนะครับนี่ก็จะเป็นเรื่องใหญ่นะครับเรื่องที่3ที่เราต้อง เข้าใจหลักคิดอันนี้และสุดท้ายหลักคิดข้อที่4ก็คือหลัก คิดในการพัฒนามนุษย์ซึ่งทรงได้รางวัลที่1ในโลก เรียกว่ารางวัล Human Development Lifetime Achievement Award หรือการพัฒนามนุษย์สำเร็จสูงสุดในโลกมันมีขั้นตอนการพัฒนามนุษย์อย่างไรการเปรียบเทียบหลักทฤษฎีที่ทรงสอนเอาไว้ไม่ใช่ทฤษฎีของฝรั่งแต่เป็นทฤษฎีพุทธ เราจะทำกับเธอเหมือนช่างตีเหล็กทำกับเหล็ก นะเคยตรัสถามว่าเนี่ยกว่าจะมาเป็นปืนกว่าจะมาเป็นมีดกว่าจะมาเป็นเครื่องใช้ไม้สอยเนี่ยเหล็กมันถูกพัฒนาการมาอย่างไรนะเป็นกระบวนการเตาหลอมเหล็กอันนี้คือหลักคิดที่พระพุทธเจ้าสอนพระเจ้าอยู่หัวเอามาสอนพวกเราเหมือนกันอันนั้นหลักในการพัฒนามนุษย์จนได้รางวัลสำเร็จสูงสุดในโลกนั้นมันต้องมีขั้นตอนอย่างไรอันนี้ก็เป็นเรื่องที่4หลักคิดที่จำเป็นต้องรู้ทวนอีกนิดหนึ่งนะครับ คือ1รู้สถานการณ์ นะแล้วเอาสถานการณ์ที่เป็นปัญหานั้นนะเอามากำหนดเป็นโจทย์นะในการที่จะจัดกระบวนการเรียนรู้ ข้อ2รู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงข้อ3รู้ขั้นตอนการแปลงสู่การปฏิบัติและข้อ4รู้กระบวนการพัฒนามนุษย์ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ใช่กระบวนการพัฒนามนุษย์ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจการค้าเสรีแล้วก็มุ่งสร้างคนไปแข่งกันไม่ใช่นะครับมันคนละ ปรัชญากันนี่คือ4หลักคิด ทีนี้เมื่อเข้าใจ4หลักคิดรู้สถานการณ์รู้ขั้นตอนหมดแล้วจะแปลงไปสู่การปฏิบัติมีวิธีปฏิบัติอยู่7หลักลงมือทำจะลงมือทำมันก็มี7หลักการด้วยกันอย่างน้อยนะครับมีรายละเอียดมีทฤษฎีต่างๆมากกว่านี้40กว่าหลักการแต่ขออนุญาต นำหลักสำคัญสำคัญที่ เราลงมือทำกันแล้ว จากประสบการณ์ที่บุคคลช่วยกันทำและประสบผลสำเร็จทั้งในระดับบุคคลระดับครอบครัวระดับองค์กรระดับชุมชนเขาทำสำเร็จมาแล้วอย่างน้อยเราพบว่ามี7หลักธรรมดังต่อไปนี้ครับ หลักประการที่1ครับ จะต้องทำการสำรวจภูมิศาสตร์ในพื้นที่ของโรงเรียนในพื้นที่รอบๆโรงเรียนของชุมชนนั้นๆหรือเกี่ยวโยงไปจนถึง stakeholder ทั้งหมดของโรงเรียนนะไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ผู้บริหารกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองและนักเรียนเราจะต้องรู้ภูมิศาสตร์ อาจจะต้องโยงไปจนถึงลุ่มน้ำเลยโรงเรียนนี้ฝนตกแล้วน้ำมันหลากมาจากเทือกเขาลูกไหนไหลลงมาท่วมเรา นะ และลงไปที่ไหนในลุ่มน้ำนี่มันโยงกับเราอย่างไรอันนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นต้องเข้าใจภูมิศาสตร์ฝนตกอยู่จังหวัดเหนือเราไป3จังหวัด แต่ฝนตกหนักข้างนั้นที่นี้ไม่มีฝนเลยแต่มาท่วมโรงเรียนเราอย่างนี้ เราไม่รู้จักภูมิศาสตร์อันนี้ไม่ได้ครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องเรียนกันอย่างจริงจังศึกษาสำรวจกันอย่างจริงจัง นะครับนี่เรียกว่ารู้ หลักธรรมในการ ก่อนจะลงมือทำต้องเข้าใจ ภูมิศาสตร์โดยการสำรวจจากทั้งการสำรวจจากดาวเทียมสำรวจจากเครื่องมือสมัยใหม่และการเดินสำรวจช่วยทางดินเนี่ยหรือ ground truth มีความจำเป็นนะครับ อย่างข้อ2เนี่ยเราจำเป็นต้องสำรวจความต้องการของมนุษย์ซึ่งแน่นอนมันมีอยู่หลายขั้นตอนความต้องการขั้นพื้นฐานเบสิกเราต้องการอาหารเราต้องการที่อยู่อาศัยเราต้องการอากาศหายใจบริสุทธิ์เราต้องการดินดีเราต้องการน้ำดีเราต้องการพืชพันธุ์ธัญญาหารที่ปราศจากมลพิษ กินเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันที่จะอยู่กับโลกในยุคนี้อย่างนี้ก็จำเป็นต้องสำรวจดูว่าไอ้ความต้องการของคนในชุมชนนี้ทุกคนที่เกี่ยวข้อง stakeholder นั้นเขาต้องการอะไรบ้างก็ทำการวางแผน ทีนี้จะไปวางแผนการผลิตเพื่อสนองความต้องการตั้งแต่ขั้นพื้นฐานจนขั้นก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆหรือก็จำแนกออกเป็น7เอาเป็น9ขั้นตอน นะ1ของกิน2ของใช้3ที่อยู่อาศัย4สภาพแวดล้อมที่ดีนี่4อย่างนี้เป็นขั้นตอนสำคัญที่จะทำให้เรามีชีวิตรอด นะ ขั้นที่5เนี่ยมนุษย์ต้องการสังคมที่เอื้อเฟื้อกันเราอยากให้คนเป็นคนดีมีวินัยนะก็ต้องเริ่มจากทำบุญการได้แบ่งปันเป็น ทำบุญกตัญญูต่อพ่อแม่นี่เป็นเรื่องใหญ่กตัญญูต่อครูบาอาจารย์นี่เป็นเรื่องใหญ่กตัญญูต่อผู้มีพระคุณพระสงฆ์องค์เจ้า นี่เป็นขั้นที่6แต่ขั้นที่5ที่มีความจำเป็นขั้นที่6แน่นอนมนุษย์อยากได้เพื่อนมนุษย์ก็ต้องรู้จักแบ่งปันเป็นทาน ผู้สูงอายุ คนพิการเด็กหรือแม้แต่สัตว์เราก็ต้องรู้จักแบ่งปันกันนี่คือขั้นที่6ขั้นที่7แน่นอนเมื่อมันแบ่งปันแล้วมันยังไม่หมดมันผลิตออกมามากก็ต้องรู้จักทำอุตสาหกรรมในครัวเรือนอุตสาหกรรมในชุมชนเพื่อจะแปรรูปเก็บรักษาไว้อย่าทิ้งให้เน่าเสียไป แล้วก็ขั้นที่8ก็รู้จักค้าขาย เมืองใดไม่มีพาณิชย์เลิศเมืองนั้นย่อมเกิดขัดสน เมืองใดไม่มีทหารหาญเมืองนั้นไม่นานเป็นข้าเมืองใดไร้จอมพาราเมืองนั้นไม่ช้าอับจนเมืองใดไร้พาณิชย์เลิศเมืองนั้นย่อมเกิดขัดสนเมืองใดไร้ศิลปะโสภณเมืองนั้นไม่พ้นเสื่อมทรามเมืองใดไร้กวีแก้วเมืองนั้นไม่แคล้วคนหยามเมืองใดไร้นารีงามเมืองนั้นสิ้นความภูมิใจ เมืองใดไร้ดนตรีเลิศเมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัยเมืองใดไร้ธรรมอำไพเมืองนั้นบรรลัยแน่เอ่ย เพราะฉะนั้นขั้นตอนเหล่านี้มีความจำเป็นต้องศึกษาต้องทบทวนจึงจะเรียกว่าเราเป็นเมืองอารยะ นะเราเป็นเมืองอารยะเป็นประเทศอารยะประเทศก็คือเกษตรนะภาษาบาลีพระเจ้าอยู่หัวอย่าลืมนะครับพระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์นะ กฎหมายเขียนไว้ว่าต้องเรียน ศาสนาพุทธต้องเรียนภาษาบาลีต้องเรียนภาษาสันสกฤตเพราะนั้นพระองค์ท่านก็ทรงเรียนภาษาบาลีสันสกฤตซึ่งทรงใช้คำว่าอารยเกษตรนี่เป็นคำที่ลึกซึ้งมากเพราะนั้นก็จะมีขั้นตอนทำให้เมืองเราเป็นอารยะ นะ เมืองใดไร้ธรรมอำไพเมืองนั้นบรรลัยแน่เอ่ยทรงย้ำแล้วนะครับว่า สังคมไทยเป็นสังคมที่มีธรรมะเป็นสังคมที่มีศีลมีทานในจิตวิญญาณของคนทั้งประเทศ แล้วก็ไปที่ไหนเราก็ไม่ไปพบคนที่แบบโอ้เป็นนักผลิตขยันขันแข็งตื่นแต่เช้าแล้วก็ใครมาถึงเรือนชานต้อนรับแบ่งปันขับสู้วัฒนธรรมอารยธรรมแบบนี้เราต้องรักษาไว้ฐานที่มั่นต้องอยู่ในโรงเรียนโรงเรียนต้องปลูกฝังอารยธรรมแบบนี้ ไม่ใช่ส่งปั้นให้เด็กเก่งแล้วก็ไปแข่งกันแล้วก็มาโหยหาวันหลังว่าอ้าวแล้ว อารยธรรมดีๆมันหายไปไหนหมดต้องปลูกฝังกันในตั้งแต่บ้านตั้งแต่วัดตั้งแต่โรงเรียนต้องจับมือกันสามัคคีกันเพราะนั้นทั้งบ้านทั้งวัดทั้งโรงเรียนเป็นบวรและราชการก็ต้องมาช่วยกันอย่าปล่อยหวังพึ่งแต่คนอื่นต้องสร้างในโรงเรียนต้องสร้างในชุมชนต้องสร้างกันในวัดนี่แหละบวรต้องกลับมาเกิดให้ได้ไม่ต้องไปโทษใคร นะเราไม่เสียเวลาไปโทษใครต้องสร้างให้มันเกิดโดยมีโรงเรียนโดยมีครูผู้อำนวยการโรงเรียนประธานกรรมการสถานศึกษากรรมการสถานศึกษานี่แหละเรานี่แหละมีหน้าที่ทุกคนจะต้องมีหน้าที่สร้างบวรให้เกิดพลังสามัคคีเหมือนในอดีต ต้องทำให้มันกลับคืนมาอย่าโหยหาไปรอใครมานายกไม่มีปัญญาครม.ไม่มีปัญญาทำปลัดกระทรวงอธิบดีไม่มีปัญญาทำมันต้องปลูกฝังจาก 30,000 กว่าโรงเรียนนี่แหละครับจาก 40,000 กว่าวัดนี่แหละครับ แล้วก็เด็กๆผู้ปกครองพ่อแม่ช่วยกัน สร้างสิ่งนี้ให้เกิด พอเราค้าขายเป็นเมืองใดไม่มีพาณิชย์เลิศเมืองเราต้องค้าขายเป็นเราต้องเป็นเมืองพาณิชย์เลิศ แล้วเราก็เอาความมั่งคั่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมาทำให้ส่วนรวมไม่ได้เอาความมั่งคั่งไปเสพสุขส่วนตัวอันนี้เป็นอารยะมันไม่ใช่เมืองอารยะ ไปเสพสุขไปอยู่กับอบายมุขเป็นเมืองหายนะ เราสร้างเมืองอารยะนี่ความมั่งคั่งเอามากองรวมไว้เป็นศูนย์กักตัวชุมชนตอนนี้เป็นโรงพยาบาลชุมชนนี่จำเป็นตอนนี้โรงพยาบาลชุมชน เป็นวัดเป็นโรงเรียนเป็นมาทำสิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์ อันนี้เป็นขั้นที่9สังคมเราก็จะเจริญมุ่งเรืองมีโรงทานคนเจ็บป่วยทำศูนย์กักตัวให้ขับไปพักแยก isolate ทำ CI ทำ HI แล้วก็ผลิตอาหาร3มื้อป้อนฟรีโดยไม่ต้อง คิดถึงเงินมนุษย์ที่ไม่เห็นแก่เงินมนุษย์ที่เห็นแก่บุญแก่ทานสร้างสรรค์ช่วยเหลือกันอย่างนี้เราต้องการสร้างคนแบบนี้ขึ้นบนโลกใบนี้ โลกนี้จึงจะไม่มีสงคราม ที่พูดไม่มีใครเถียงแต่ไม่มีใครทำเราจะเริ่มทำอย่างจริงจัง พระองค์ทรงทำให้ดูแล้วในที่ของพระองค์ท่านเอง พระเจ้าอยู่หัวผู้พ่อก็ทรงทำมาแล้วพระเจ้าอยู่หัวผู้ลูกรัชกาลที่10ก็ทรงทำให้ดูแม้ไปทำในเรือนจำแล้วแม้ไปทำในที่ของพระพันปีหลวงแล้ว แม้ไปทำตัวอย่างไว้ตั้ง20กว่าจังหวัดหลายพื้นที่ทีเดียว137เรือนจำเพราะฉะนั้นโรงเรียนทั้ง 30,000 กว่าโรงเรียน วัดอีก สมเด็จพระสังฆราชพระราชทานที่มาแล้วจะเริ่มทำแล้วก็จะมีวัดอีก 40,000 กว่าวัดจะช่วยกัน สิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นได้จริงๆอันนี้คือ ขั้นตอนที่เราจะต้องเข้าใจหลักกสิกรรมธรรมชาตินั้นนี้ให้ได้แล้วก็ไปทำการ หลักข้อที่3เราจะไปวางแผนการผลิตนะ ตั้งแต่ปัจจัยการผลิตจะต้องไม่พึ่งพาต่างประเทศไม่ใช่จะเริ่มปลูกข้าวก็ซื้อพันธุ์ข้าวเริ่มปลูกผักก็ซื้อพันธุ์ผักอย่างนี้มันเป็นเศรษฐกิจการค้ามันไปไม่ได้แน่นอนไม่ใช่เศรษฐกิจพอเพียง ก็ไปวางแผนปัดปุ๋ยจะทำยังไงเมล็ดพันธุ์จะเอาจากไหนจะเก็บอย่างไรก็ไปวางแผนเรามีเครือต้องมีเครือข่ายครับ แล้วก็ข้อที่4นะหลักธรรมข้อที่4ก็คือการ ได้ที่ดินมา1ตารางวา2ตารางวาผมไม่ได้พูดเล่นๆนะท่านฟังอีกครั้งครับแม้แต่1ตารางวา เราทำกันแม้แต่2ตารางคืบ นะเอาตะกร้ามาในยามอดอยากยากแค้นเอาตะกร้ามา2ตารางคืบ แล้วก็เอาผัก10กว่าชนิดปลูกลงไป แล้วก็ขนเอาไปแจกกันทีละ100ตะกร้า200ตะกร้าให้กับคนเมืองให้กับคนบนเกาะ ซึ่งถูกกักตัวเพราะโควิดไม่มีอะไรจะกินแค่เอาตะกร้าใน1ตะกร้าไปแจกบ้านละ1ตะกร้าเขามีที่1ตารางวาเขาเอาจาก1ตะกร้าขยายลงไป1ตารางวาเขาพอกิน นะอันนี้เป็นเรื่องที่ บางคนบอกไม่มีที่จะไปทำยังไงก็นี่ไงเอาดินมาเรายกที่ดินให้คนละตะกร้าเลยคนละ2ตารางคืบอย่างนี้ก็ทำมาแล้วครับมีตัวอย่างมาแล้วเพราะฉะนั้น เรามีที่ดินมาเนี่ย1ตารางวา2ตารางวา100ตารางวานะ1,000ตารางวา 1,600 ตารางวาคือ1ไร่ เราจะออกแบบอย่างไร2ไร่จะออกแบบอย่างไร ฝนตกลงมาจะเก็บให้หมดได้อย่างไร ปริมาณน้ำฝนเราจะต้องคำนวณให้เป็น เอาละวันนี้ไม่มีเวลาลงในรายละเอียดเราก็จะมอบให้ครูที่จะไปพาทำคำนวณฝน 1,400 มิลลิเมตรค่าเฉลี่ยทั้งประเทศจะตกมาเป็นน้ำฝน100ตารางวากี่คิวต้องคำนวณออกมา เอาง่ายๆ นะ เฉลี่ยบ้านเราส่วนใหญ่แล้วไม่มีต่ำกว่า 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อ1ไร่ ฝน 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อ1ไร่เนี่ย ปลูกข้าวก็ได้กินเหลือเฟือยังมีเหลือไว้ปลูกผักปลูกหญ้าหมดเลย ข้าวต้องการเพียง 1,500 ลูกบาศก์เมตรหรือ 1,500 ตันเพราะลูกบาศก์เมตรมันหนัก1ตัน ข้าวต้องการเพียง 1,500 เท่านั้นเอง ก็จะมีข้าวกินอย่างสบายๆนะไม่ต้องไปเสียตังค์เลยข้าวราคาถูกนะครับแล้วก็เอาที่เหลือนะมาปลูกผักซึ่งราคาแพงกว่าข้าว10 เท่า เอามาให้ปลาอยู่เอามาให้ไข่ไก่เอามาให้ไก่อยู่ให้เป็ดอยู่ เอามาให้ผลไม้อยู่เอามาให้ไม้ซุงไว้สร้างบ้านอยู่นะก็ จำเป็นต้องออกแบบตรงไหน จะเป็นหนองน้ำเอาดินขึ้นมาถมเป็นที่สูงเพื่อจะหนีน้ำท่วมไม่ให้ท่วม ตรงไหนควรจะเป็นคลองตรงไหนควรจะเป็นคันนาก็จำเป็นต้องออกแบบโคกหนองนาซึ่งเป็นภาษาชาวบ้าน เจ้าหัวพระราชทานชื่อไว้ว่าทฤษฎีใหม่ นะเราเอาทฤษฎีใหม่มา ประยุกต์ท่านบอกว่าจำเป็นต้องประยุกต์ให้เหมาะกับภูมิศาสตร์และจำเป็นต้องประยุกต์ให้เหมาะกับสังคมเรียกว่าประยุกต์ให้เหมาะกับภูมิสังคมอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก สังคมความเป็นอยู่ความต้องการของแต่ละคน ชนเผ่าหนึ่งต้องการที่อยู่แบบนี้ นะต้องการอาหารแบบนี้ก็ไปออกแบบ เมื่อออกแบบเสร็จครับขั้นที่5ครับ ทรงแนะนำให้ปลูกไม้5ระดับเป็นอย่างต่ำคือเลียนแบบป่าทรงเรียกว่าไม้3อย่างจะเกิดประโยชน์ถึง4อย่างไม้3อย่างมีอะไรบ้างแปลเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆ1อะไรกินได้นี่เป็นอย่างที่1 2อะไรเอามาใช้งานได้เอามาใช้ทำยาสระผมเอามาทำด้ามขวานเอามาทำของใช้นะเครื่อง บริโภคกับเครื่องอุปโภคนั่นเองของกินกับของใช้ แผนที่3เนี่ยไม้สร้างบ้าน นะแต่ ผลประโยชน์อย่างที่ 4 คือสภาพแวดล้อมมันจะเย็น ที่ใดมีป่าที่นั้นที่ใดมีต้นไม้ใหญ่ อุณหภูมิจะเย็นกว่าข้างนอกอย่างน้อย 5-10 องศาเซลเซียสเป็นต้น ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการปลูกไม้3อย่าง หรือชาวบ้านเขาเรียกว่าป่า3อย่างให้เกิดประโยชน์4อย่าง และอย่างน้อยไม้ชั้นสูง ไม้ชั้นกลาง ไม้ชั้นเตี้ย ไม้เลื้อยและไม้หัวฝังไว้ใต้ดินนะมีความจำเป็น นี่ก็คือ การสร้างปรากฏการณ์ให้เกิดเป็นรูปธรรมจริง และอีก2ขั้นตอนก็คือ เราจะออกแบบวิชา ต่างๆในการเข้าไปเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง บูรณาการทั้งทุกหมวดสาระทั้ง8หมวดสาระลงไปจัดกระบวนการเรียนรู้บนแปลงจริงๆ บนพื้นที่จริงๆ เรียกว่า active learning บนปัญหาจริงๆ เรียกว่า PBL นั้นชอบแบบอย่างไรนี่คือ ขั้นปฏิบัติขั้นที่6เพื่อให้เป็นอารยเกษตรให้ได้ และสุดท้าย ขั้นที่7เนี่ย สังคมไทยเป็นสังคมที่ช่วยเหลือจุนเจือกัน ออกปากกันมาออกแรงกันมาเรียกกันมาเอามาลงแขกกันมาเอามือกันมีภาษาเรียกทุกภาคบางจังหวัดก็มีภาษาของตัวเองเช่นภูเก็ตเรียกว่าซอแรงเป็นต้นอย่างเงี้ยครับ การมาเอามือกันการมาลงแขกกันมาช่วยกันทำอย่างนี้เป็นสังคมอารยธรรมเป็นอารยธรรมชั้นสูงเราต้องรักษาอารยธรรมแห่งการร่วมแรงร่วมใจกันสามัคคีกันทำงานนี้ไว้ให้จงได้นั้นทุกโรงเรียน ทุกวัดทุกชุมชน ก็จะเป็นผู้สร้างอารยธรรมแห่งการลงแขกกันแห่งการมาช่วยเหลือจุนเจือกันในสังคมไว้ให้จงได้นี่คือ7ขั้นตอน7หลักการในการนำสู่การปฏิบัติทบทวนอีกครั้งหนึ่ง 1สำรวจภูมิศาสตร์และสังคมศาสตร์ข้อ2เข้าทำตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ ข้อ3วางแผนการผลิตและเตรียมปัจจัยการผลิตให้มันเอื้อต่อหลักกสิกรรมธรรมชาติและข้อที่4เป็นการออกแบบพื้นที่เนี่ยให้ใช้ประโยชน์สูงสุด for use ท่านตรัสว่า for use และทำให้มันสวยงามใส่ศิลปะเข้าไปก็ for show ให้คนมาเรียนรู้มาดูงานได้ด้วยทั้ง for use ทั้ง for show นะครับ แล้วก็ ในการออกแบบโคกหนองนาให้สวยงาม ข้อที่5ในการปลูกไม้ให้ได้5ระดับปลูกป่าให้ได้3อย่างให้เกิดประโยชน์ถึง4อย่างและข้อที่6เราจะออกแบบวิชาเรียน บนแปลงให้ได้ประโยชน์ทั้ง8หมวดสาระจะออกแบบอย่างไรอันนี้ก็เราจะช่วยกันคิดช่วยกันวางแผนแล้วก็ผู้ปกครองก็ควรจะเข้ามามีส่วนร่วมในการออกแบบกระบวนการเรียนรู้ให้กับลูกของตัวเองได้ชุมชนก็มาร่วมออกแบบ แต่กระบวนการเรียนรู้ร่วมกันอย่างนี้ เราเรียกว่าการเอามือกัน การสามัคคีกัน มาช่วยกันออกแบบมาช่วยกันคิดมาช่วยกันวางแผน ฝึกฝนลูก เพราะว่าหลายวิชานั้นพ่อแม่เก่งหลายวิชานั้นชุมชนเก่ง ทั้งพ่อแม่ทั้งคนผู้เชี่ยวชาญในชุมชนทั้งพระมาร่วมกันเป็นครูสอนลูกของเรา และที่สำคัญที่สุดเราก็ได้มาเรียนรู้จากลูกๆของเราไปพร้อมๆกัน เรียกว่า ทั้ง 70 ล้านนี่จะเป็นครูและ70 ล้านก็จะเป็นนักเรียนไปพร้อมๆกันครับนี่ก็คือ 7 หลักธรรมครับ ก็ขออนุญาต ทบทวนว่าเราจะเป็นเมืองอารยะได้ ในท่ามกลางโลกที่กำลังวิกฤตนั้น เป็นโอกาสทองที่จะทำให้สังคมไทยกลับมาเป็นเมืองที่มั่งคั่งเหมือนที่พระเจ้าอยู่หัวได้ตรัสให้สัมภาษณ์ไปทั่วโลกว่า our country is rich and strategic ประเทศของเรามั่งคั่งและเป็นจุดยุทธศาสตร์ ทุกท่านเราจะช่วยกันเนาะทำให้ประเทศของเรากลับมามั่งคั่ง ทุกมิติ และก็เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ให้ทั่วโลกมาเรียนรู้ ในฐานะที่พระเจ้าอยู่หัวทรงได้รางวัลที่หนึ่งในโลกเรื่องการพัฒนามนุษย์ตามที่ UN ได้ยกย่องไว้ครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ สวัสดีครับ